ทริปนะทริปลอนดอน
ถามถึงทริปลอนดอนเป็นไงบ้างครับพี่
เหนื่อยดีครับเหนื่อยดีเอ่อได้เปลี่ยนบรรยากาศหนาวมากลมแรงมากเป็นช่วงที่พายุเข้าที่ยุโรปพอดีครับ
ค่ะ ไปทำอะไรที่นู่นนะคะพี่เออ
ไปฮันนีมูนหรือเปล่าฮะ
ไปถ่ายรายการเนี่ยครับเอ่อ เอ ไอ เอส สาม จี ตัวจริง The Premier
อืม
ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดสี่คู่แล้วก็ได้ไปลอนดอนกันเอ่อไปอังกฤษกันสองคู่ครับ
อืม
ดูคุณภรรยาดีดามากเห็นรูปในไอจี
อืมคือมันจะไม่ค่อยสำหรับผมนะครับจะไม่ค่อยมีเวลาอ่าดีด้าอะไรสักเท่าไหร่ครับพยายามพยายามจะแบบว่าแข่งขันเป็นเรื่องเวลาว่าตอนที่ถ่ายที่เมืองไทยนี่ผมดีด้าไปนิดนึงครับแล้วก็เกือบจะตกรอบ
แต่ก็สนุกมีเวลาที่ช้อปปิ้งหรือดู
ก็ ไม่ค่อยอะครับไม่ค่อยคือเป็นทริปที่เหนื่อยมากคือตื่นกันตั้งแต่เช้าแล้วถ่ายกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับพอประมาณสองถึงสี่ทุ่มอย่างเงี้ยครับล่วงแล้วก็ตื่นเช้าอีกทีถ่ายตลอดเลยครับ
อืม
แต่คนบอกว่าไปฮันนีมูนไม่ใช่
โอ้ไปฮันนีมูนพาพลอยไปด้วยครับแต่ว่าแทบจะไม่ได้เจอกันเลย
ทำไมอะฮะให้
คือผมออกไปถ่ายรายการนะครับแล้วพลอยก็ก็ปล่อยปล่อยไว้ในโรงแรมบ้างเงี้ยครับหรือว่านั่งอยู่บนรถบ้างคือมันต้องวิ่งตลอดเวลาซึ่งคนท้องก็ไม่ควรวิ่งอยู่แล้วครับ
เป็นห่วงไหมฮะเวลาไปต่างประเทศอย่างนี้ท้องอยู่ด้วยเดินทางไกล
เดินทาง
คือจริงๆแล้วก็เข้าไปเช็คกับกับหมอมาเขาบอกว่าทุกอย่างปกติดีพลอยแข็งแรงเด็กแข็งแรงไม่น่ามีปัญหา
ก็เลยพาไปได้
ก็เลยพาไปได้
อ๋อ
แต่ไปที่นู่นวิ่งไม่ได้
อืม
แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้ภรรยาอีกกี่อีกอีกไม่กี่เดือนแล้ว
ตอนนี้ใช่ครับอีกสองเดือนกว่าตอนนี้อายุครรภ์หกเดือนกว่าแล้ว
อ่าฮะ
อีกแป๊บเดียว
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับตอนนี้คือเด็กเขาเริ่มโตมากแล้วก็ดิ้นเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับดิ้นแบบแข็งแรงมากคือสงสัยแบบว่ากำลังแดนอยู่คือผมเปิดพวกไอ้เบโธเฟนโมซาร์ทอะไรเงี้ยให้ฟังนี่
<laughs>
classical เนี่ยเฉยๆครับแต่ว่าเปิดบิยอนเซ่มานี่ดิ้นกระจาย
เป็นลูกผู้ชายไหมเหรอ
<laughs> นั่นน่ะสิครับเป็นลูกผู้ชายครับเด็กมากกว่าครับ
อ๋อสแครชอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรประมาณนั้น
เห็นพี่บอยเคยลงรูปรูปลูกในไอจีแบบหน้าเหมือนปีเตอร์มาก
ใช่ครับปากกว้างมาก
เออ ปากว่าจมูกโด่ง
ใน
เกิดมาน่าจะปากกว้างกับผมกับผมว่า
จริงเหรอฮะ
คือรวมรวมทั้งพ่อทั้งแม่นี่น่าจะโอ้โหโจ๊กเกอร์ครับ
คือคือ อ๋อคือคือเราเอ็กซเรย์ดูแล้วแล้วแบบเห็นชัด
ใช่ครับคือจากอัลตราซาวด์ที่ที่ที่เอ่อ
ขอโทษฮะ
ที่ไปอัลตราซาวด์กันมาหลายรอบนี่ก็เอ่อเห็นหน้าชัดและปากกว้างครับจมูกโด่ง
ฮะ
ตัวใหญ่
อืม
ปากกว้างนี่คือได้พ่อมาชมเลยนะ
ไม่ใช่ผมคนเดียวครับแม่ก็ปากกว้างเหมือนกัน
แม่ก็ปากว่างเหมือนกันนะ
ลูกก็เลยปากกว้าง
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
อืม
ตอนนี้ใกล้คลอดแล้วพี่ปีเตอร์มีจัดเตรียมอะไรไว้หรือยังคะความ
อืมก็กำลังดูดูอยู่ครับคือคือเริ่มเริ่มจัดไว้บ้างแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วคือตอนนี้บ้านที่ผมอยู่มันเป็นมันเป็นบ้านสูงบ้านห้าชั้นซึ่ง พลอยกับอ่าไม่อยากให้พลอยเดินขึ้นลงเยอะเงี้ยครับก็เลยคิดอยู่ว่าอาจจะซื้อบ้านใหม่นะครับอ่าให้ให้เอ่อมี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 แบบมาแล้วอย่างเงี้ยครับอุ้มขึ้นอุ้มลงจะได้ไม่ไม่อันตราย
ดูไว้หรือยังคะแถวไหน
อ่าดูดูไว้บ้างครับดูไว้หลายที่ครับยังไม่ได้สรุป
อันนี้คือซื้อต้อนรับลูกเป็นพิเศษเลย
อ่าประมาณนั้นนะครับ ผมไม่ได้จัดห้องให้ผมจัดบ้านให้
โอ้โห คาดว่าจะซื้อแน่นอนแต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหน
ก็ดูดูอยู่อะครับไม่ยังไม่แน่นอน
แต่เห็นว่าเห่อเห่อเหมือนกันซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรไว้แล้ว
เยอะครับเยอะเอ่อเสื้อผ้าเอ่อเยอะประมาณนึงครับสไตล์ล็อกๆทั้งนั้นเลยครับเอ่อคือพวกสีฟ้าแบบ
เยอะ
baby จ๋าอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ซื้อสักเท่าไหร่น่าจะเป็นพลอยซื้อ
อ่าฮะ
ว่าวันแรกที่รู้ว่าเป็นผู้ชายก็ไปช็อปเลย
ใช่ครับวันนั้นเลย
คือยังไงฮะคือตื่นเต้นมากอยากได้ลูกชาย
ก็ใช่ครับคือผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะลูกผู้หญิงแล้วจะต้องซื้ออะไรลูกผู้ชายจะต้องซื้ออะไรผมก็มีไอเดียไว้ในหัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับซึ่ง พอ confirm ว่าเป็นลูกผู้ชายนี่ก็วิ่งออกไปซื้อเลยครับ
อืมตั้งชื่ออะไรหรือยังครับพี่
ใช่ครับ เอ่อผู้ชายไอเด็กลูกอะไรครับก็เอ่อกำลังคิดอยู่ว่า
อ่าฮะ
อยากจะเอาสองชื่อมารวมกันพลอยพันธุ์กับปีเตอร์ก็คงจะเป็นแพนเตอร์
พันเตอร์
น่ารักนะ
น้องพันเตอร์
ครับ
อันนี้คือชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นครับและเพื่อนๆผมก็คงจะเรียกไอเตอร์
เออ แต่โอเคแล้วใช่ไหมชื่อนี้พันเตอร์
ก็คือเอ่อคงจะเป็นชื่อเล่นนะครับผมไม่แน่ใจว่า
ภรรยาโอเคแล้ว
ชื่อจริงเนี่ยมันควรจะใช้เป็นแพนเตอร์หรือเปล่าเพราะว่าถ้าไปเมืองนอกอย่างเงี้ยครับมิสเตอร์แพนเตอร์มันก็ฟังดูแปลกๆนะ
อ่าฮะ